มากินนี่ล่ะตาเอ้ยไปกินอย่างในบ้าน
อืมไม่สวยอาหารเขากินก็ไม่สวย
ใช่อาหารเนี่ย
สายเทือนนะ สายเทือนเนาะพี่น้อง
ใช่อาหาร
มาเฮ็ดงานข้างนอก
สวยซ้ำกับมะมี่วะดิ
สายสามก็บ่มีสายเถื่อน เมียฝรั่ง
เมียบอกสิดา
เอิ้นพี่น้องกินน้ำแหน่พี่ลุงเนี่ย
หมออยากไปเอ็ม
พักฮะ <laughs> เมียมาเก็บ
ไปเลยเขาลงยูทูบ
<laughs>
เออไปเลยไปเลย
อันนี้บัก พี่ลพี่ลุงอันนั้นกบบักเกษตรที่ไปเก็บมานะพี่น้องนี่กกนั่น
กินทำไม
เออพี่น้องมาถามไปนะพี่น้อง พี่ดอนมา
<laughs> ลาบเป็ดกำลังมา
ปอบร้องแล้วตอนเนี่ย
ได้ตัว หลับไปกำลังง่าพนาหลับเป็ด
นี่พักเกษตรไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย
หลับเป็ด ก็สามสิบนาทีมันเนาะ
อืมวันนี้สาย
อุ้ยกระดูกอ่อน
สายเทือนก็เลยพากันอดมาได้
โอ้ยคนเหตุงานเนาะสู
ยาวครับยาว
ก็เลยกินแบบ
เอาดากเนี่ยเอาฉันเอาดากไว้ให้เธอหมวยฉันรักเธอที่สุดเลยฉันเอาดากไว้
โอ้ย จ้ารักที่สุด
ฉั <laughs> นเอาดากไว้ให้เธอ
พี่รู้ว่าฉันมักดากเนาะ
เออเอา ฉันเอานี่ดาก
มาหนูมากิน
มาตามมา
มา มากินอันนี้ไก่กันนี่มาท่านี่เป็ดออกมา
มากินน้ำกัน เอาไปซื้อมาอีกเถอะ
ก็เข้ามาแล้วพี่น้อง
เมียมามามานั่งนี่เลย
จ้าโอเคโอเคนี่คืออยู่
ขอบคุณค่ะ
นั่งเลยนั่งเลย
อันนี้คืออยู่
มาแล้วมาแล้วสายเทียนมาแล้ว
นั่งเลยนั่งเลย
อันว่าหันบ่คือ มามา
กำลังว่าสิหากินหยังแถวนี้แล้วล่ะ
นั่งเลยมานั่งเข้ามา
สาวสวยมาสมทบ
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
มาแม่พี่ดอน เอากินพ่อเมียเจ้า
ยังให้จานหนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
อันนี้คืออยู่อันหันบ่คือ
กินแบบว่ามีถ้วยมีซ้ำพี่น้อง
อ๋อ
ยับออกกันเนี่ย
เจ้าเห็นหยังคะเนี่ย
ยับเอากัน
นับเอากันเลย
ยับเอาเอาเอากันทางสิริเนี่ยอืมใกล้
นางนางเสิร์ฟ เอาสิริมา บ่ยากไผ่ไผ่เก้า
นั่นนั่นพี่ตาถุงน่ะ
หยิบไปทางไอ้ออก
สิริวันนี้ฝนจะตกไหมเตี๋ย
ไม่ตกค่ะ
อืมข้าวใหม่ เขาไหมไหมเขาไหม
โอ้เขาไม่เตี๋ย
เออ นี่คืออยู่
บอกนางแมวใจจะตัว
ผู้ไม่เห็นนะก็ได้กินเขาไม่มา
ไม่ ไม่ใช่ไงน่าอร่อยอะไรนะ
อื
เอาหมวกน่ะมานั่ง
ม
เจ๊จะการแล้ว
เอาฟางน่ะเอาฟางน่ะกอฟางมานั่ง
บอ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 คือนี่นั่งดีกว่า นี่เขาคงว่ามากินเขาวนอกบ้าน
อืม
เลอสินี่แม่
พ่อใหญ่มาเด้อ
นี่บ่ได้
ว่าเป็นลูกทุ่งกับเป็นเด้อ
ล้างมือ
สายเทือนพี่น้องอันกินล้อลาบเป็ด
อืม
เจ้าพี่เว้ายากไผ่เก้าไผ่เก้า
ผู้ใดอยากลาบเป็ดมาเด้อลาบเป็ดกำลังมา
ตอนนี้กินหยัง
ลาบเป็ดไฟ
ตอนนี้กิน
แก๊สบ่มี
อื
อืมเพิ่นเลยหัวแต่เฮ็ด
ม
อืม
อันพี่ไอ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 ที่ว่าอยู่บ้านร้านนี้ผู้ชายนี่คือ
ไป ไปหน่อย
คือไกลหน่อยบ่
กินไก่น้อย
คือจังเอิ้นพี่ตานี่เด็กน้อยแม่นบ่เป็นเด็กน้อยแม่นบ่
อ๋อใช่ไหม
เป็นเป็นหน่อย
ไปหน่อยไหมงานอ๋อตาบานบ่
พี่ไก่น้อย
งาน
ได้ยินไข่ๆคือจังพี่ตาพี่ตาบ่มีแก๊สว่าซั่นว่า
พี่ไก่น้อย
เฮ้อจ้าเออก็เลยถามเอ้ยยังออกมา
งอนเพิ่นบ่ได้อัน
เอาเลยเอาเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวซ้ำเมียกัน
จะบ่เมือฝรั่ง
แซ่บ
ไทยดากอ่ะ
ย่างสำรวจตลาดมา
นี่เดี๋ยวเอาด่างไห่เนี่ยหมวย
บีดากให้แน่
ผู้ใดบ่บีอย่าให้กิน
อ๋อฉันนี่ไม่ชอบอยู่ดากเนี่ย
เอามานี่
ฉันจะกิน
ไม่ให้กิน
เอาเอาเอาแบ่งกันเอา
อ่ะ
ดาวยิงจุบหยาดดากันบ่หยาดบ่หยาดแกล้ง
แบ่งกันเอา
มันมี
ซื่อๆ
แบ่งกันเอา
ของอันออกมาเหรอ
หน้าตาจังพี่ตาสิพี่ตาสิกินดากเจ้าก็เบิ่ง
ปาด เขามีสองมือเด้อยาเด้อ
แบ่งกันเอา
เอา
เอาไงหมอมีบ่
เอาอันบีเนี่ย
แซ่บเด้อ
อืมมือเปื้อนแล้วเดี๋ยว
เนาะ
อย่าเอาดาก
อืมเขาไม่กินเขาไม่กันพี่น้อง เขาไม่คือเขาแต่
ขาวตัวขาวคือผู้เอามานั่นแหละ
ต้มป่วยเลยจัง
อืม
กินแบบเจือนๆวะ ที่แรกว่าจะกินเล่นๆที่สวงยิ้มไม่รีแต่แบบนี้เขา
เอาหมวกออกนะ
นี่แหละของแท้
เขาใส่แบบเจือนๆ
ผักอีหลี
จะเป็นเห็นว่าเห็นน่ะหน้าจอโทรศัพท์ก็ว่าจะเปลี่ยนไหม ได้ทำใจ
ขนาดเปิ้ล channel
นี่ไง นี่หนังเนื้อ
ไก่ไก่
พอไป
คำข้าวแห้งแล้วติ
อืม
อิ่มตัว
ลาบไปอย่างคือมากินเหรียญเจ้
แต่ว่ามื้อเช้า
เอากินดิน
อืม
น่ะเอาไปให้เขาเจ้าได้สองวันเนี่ยโอ้
อืมค่ะลูก
อืม
เป็นเฮ็ดอย่างอื่นนะมันสิละมั้ง
ไม่แม่นหรอกมันจะไม่เงินเติมแก๊ส
อืม
ถึงว่าหัวหนาว
อืม
สิร้องหัวหน้า
เป็นกองกลางมันบ่พี่บุ๋ม
อ๋อ
แม่นมัน
พี่สอนเขาโฮมกัน
อ้าวไม่เงิน
พามากินบรรยากาศ ริมบึงพี่น้อง บรรยากาศสวยสวยริมน้ำ มื้อนี้พากันออกสถานที่ออกนอกสถานที่ เตรียมสถานที่จัดวันลอยกระท
อืมเดี๋ยวมามาจะ
ง ลอยกระทง
อืมเดี๋ยวของไทยดีไปไม่ใช่ไข่ยา
แซ่บ
เหยียบเขาจะเหยียบ
กำลังเตรียมพี่น้องอันนี้กำลังเฮ็ดโครงสร้าง
มันแดง
เฮ็ดเป็นโดม มาลอยกระทงเลยเด้อค่ะ
ไอ้โยนให้ปลากินเนาะ
พี่ลุงที่แรกว่าสิกินเล่นๆกันซื่อๆมันรวมตัวเตี่ย รวมตัวเลยชินสิจุกแล้วพี่น้อง กินล้ออันลาบเป็ด
มีท่าอยู่บ่เนี่ย
<laughs> สิริวันนี้ฝนจะตกไหม
ไม่ตกค่ะ
<laughs> มั่นใจเพราะว่าสิริไปปักตะไคร้ไว้แล้วพี่น้อง
จัดการมาเถอะ แมนไปขุดสนามมาแล้ว
ทำพิธีมาเนี่ยผู้ใด
ก็พอ
หนูขุดไปก่อนมาที่
เตี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
สิริไปปักตะไคร้มาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ตกแค่ละฝนน่ะบ่ตกกับน้ำท่วมน้ำมากแล้วมื้อนะคะเบิ่งเด้อ รอดูนะคะว่าจะน้ำท่วม
ไอ้
คนได้
น้ำ
ก้นเขา
สอบนะ
มากวะ
ไปก้นเขาไปมันเป็นดินดินดินแดงแบบแข็งแข็งอ่ะเหมือนไหม้เลยพี่
อืมพี่ตองว่ามันนี่ดีนะ
มันเป็นอันนี้มันเหนียวปะ
อืม แมนแข็งแข็งเลยแข็งโปกเลยพี่
อืม เอาขอฮักเจ้า <laughs>
พอแล้ว วันนั้นเรา
ร้อน
เออเอาว่าตัวว่าตัวปักตะไคร้หัวใจ
เอาก็ปักตะไคร้ก็คุดแล้วก็ปักตัว
อืม
ก็
เจ้า
จนแล้วจนหีนี่แล้ว
แม่น่ะน่ามากแค่ มาแล้วพี่น้องเขาอ่ะ <laughs>
เอาก็ใส่
ครับครับคุณแม่นะครับคุณแม่นะพี่รอน คุณแม่คะกำลังไลฟ์อยู่
ไว้อะไรเหรอลูก
<laughs>
มาค่ะ
คุณแม่คนสวยพ่อ พ่อออกมาเบื้องงาน <laughs>
เปล่ากินแค่
พ่อ พ่อได้ยังมาฝากค่ะ
ส้มเขียวหวานค่ะ
ได้สมได้สมมาฝาก
โชกุนอย่างอร่อยอร่อยอร่อย
โชกุน โอ้ได้ลาบเป็ด
แล้วเบิ้งไปแกะ
มาเท
เอาใส่ถ้วยไปตาค่ะถ้วยก็แบ่งหรอก
นี่อยู่
ต้องสองจานอันนั้นเยอะมาก
ครับเยอะอยู่
อันนี้ถ้วย เห็นอุ้ย
โอ้น่ากินมาก
เย็น
ป้องกันเป็นผู้เฮ็ดพี่น้อง
บนนะ
<laughs> อู้ลาบเป็ดค่ะ
หมวยหมวยมาเนี่ย
กินอีกสองเทื่อกับบ่บ่หมด
ลาบเป็ดสองตัว
หมวยเอา
กินอีกสองเทื่อกับบ่หมดเด้อนี่
เขาเขาเขา
นะ
แบ่ง
มีฝรั่งนี่มันหยังหรอก
ต้มต้มกับต้มกับลาบเอาสิไป
อีหยัง
วางให้เออ
โอ้ วางวางเอาไปวาง
เอออันเอาอันที่ว่า
อันนี้น้ำนี่น้ำวะ
วางให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินก่อนเนาะ เฮามาป้า
อืม
ไว้ให้ไว้
อืม
บอกเพื่อสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ไอ้นั่นซ่อนไหม ตักคือ
ยังมีแนวของแนวค่ะ
อืม
ไปเออ
แมนต้องวาง
พูดตัวเองตัวเอง
มันไม่นี่ ว่า
สาธุเด้อพ่อใหญ่เฒ่าแม่เฒ่า
อืมให้ลูกหลานโชคลาภอีกตัว
พ่อใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่เฒ่า มื้อนี้ลูกหลานมา ออกพื้นที่ข้างนอก มาเฮ็ด ลอยกระทงมาจัดเก็บสถานที่ได้มากินข้าว ทงข้าวป่าน้ำน้องมื้อเนี่ย ให้มีโชคมีลาภเด้อพ่อใหญ่เฒ่าเอ้ยกิน ข้าวอยู่ดีมีแฮงเด้
เบิ่งแยงลูกหลานมาลอยกระทง
อ เบิ่งแยงลูกหลานเด้อ
อืมให้สถานที่
เวลาผู้คนมาลอยกระทงก็จะให้ตกน้ำตกหนองอย่าให้เกิดอุบัติเหตุก็ขอให้มาลอยด้วยความสุขเนาะ มาลอยด้วยความสุขเรากลับไปด้วยความสบายใจได้ ได้อิ่มบุญกัน มาลอยขอขมาแม่น้ำคงคาขอให้งานจัดลุล่วงไปด้วยดีเด้อ
อืม
สาธุ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จัดงานมันลอยกระทงที่ผู้คนที่สิมาลอยกระทงก็ขอให้ลุล่วง ลุผลไปด้วยดี วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เนาะพี่น้อง มื้อวันศุกร์นี่ก็สิลอยกระทงเป็นมื้อลอยกระทง ทุกคนก็ได้เตรียมงานทุกฝ่ายทุกกองก็ได้เตรียมงานก็ขอให้ เตรียมงานได้ลุล่วงไป ต้อนรับพี่น้องด้วยดีแล้วก็ขอให้พี่น้องที่มา ที่สิ ลอยกระทงขอให้ปลอดภัยกลับบ้านเด้อขอให้มาขอขมาแม่น้ำคงคาเป็นประเพณีเฮาเนาะก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเด้อสาธุ
กินบ้าลาบเป็ด
แล้วอยู่อัน
ก็เดี๋ยวตาสวดเลย ข้าจะไปเห็น
ลาบเป็ดมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องลาบเป็ด
เออ คน น้องแล้วสิโทษเออเดี๋ยวหรอวะ
คนไปยังก็ไปอัน
อืมลาบเป็ดมาแล้ว
สิไปเกี่ยวเขาโอ๊ยฉันไป
ลาบเป็ดสองตัว
ไปเกี่ยวเขา
บ่เอิญ
มันมัน
ใน
ซื้อดอกพนาวา
อืม แบ่งแยกกันไปเนาะซุ้มหนึ่งก็ไป เกี่ยวเขาทางพุ่นน้ำใน อืมลาบเป็ดแซ่บบ่พอ อืม ป้องกันเห็นแซ่บแซ่บ
ตาเหลียกเดี๋ยวกูเอามาคุยตายังไหนครับตาเหลียกยังนั่น
ตาเรียกพอละ
แม่ดอกพี่โรแล้วหนาหน่อย
แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
สวยค่ะ
จับจับจับ อร่อย
อร่อยไหม อุ้ยคุยลาบเป็ดเอา
อยากกินน้ำส้มอ๋อ อันนี้น้ำโคกอ่ะ
อืมคุยลาบเป็ดเบิ่งเนี่ย
มันยังจะนำรองพ่อแต่
ฮะ
ฮะ
อย่าง
หลายคักหลายเนี่ย ตัวเดียวกับพ่อเลยพากันเด็ดน้อยสองตัว
เจ้ ฮะ เอาก็กินให้มันเหลียให้มันเปียไปพุ่นละไอ้พายเทพุ่น
ใส่เบิ่งเนี่ย
อันเดียนไม่หลับเป็ดอยู่เนี่ยเนี่ยเอาใส่ถุงใส่ถุง
ใส่เบิ่งเนี่ยแก้วแก้วคุณลุง
ยาป้าตีนไก่หรอกอะหรอกอะที่แกงเขียวหวาน
ความเหมือนที่แตกต่าง
ขอไปเอาของก็ลืมของไว้
ยกยกยก
ยืนขึ้นที่เส
ป้าเจีย
ยืนที่เส ยืนที่เส
ย่านมดขึ้นกะ ไปเอาแล้วก็เขาไปเทศบาลละ
เออสิเขาไปกันเทมันไปแจ้งเองเขา
ไร้เทียมทาน
กินใบ กินขาดขาด
กินขาดเลยวะ
เอาศพออกมาวางไว้ดีให้เจ้าคนยา เดี๋ยวหอก็บ่เห็นหุงเธอ โอ้ยไปหยิบเห็ดไว้กินเขายังไง
สงสัยอันคุณเจ้อยากได้ดอกบัวสิค่ะ ฮะ พาพี่น้องมาเบิ่งท่าน้ำ เจ้ยบ่มีดอกบัวติ
บอจ้า
ป้า
ไม่แต่ดอกทอง <laughs> เจ๊บ่มีดอกบัวมีแต่ดอกทอง
เจ้ยเจ้ย เจ้ย
พูดละปลาปลา
โอ้พี่น้อง ออกมา หามาเบิ่งพื้นที่งามคักพี่ลุงสวยสวย คอยว่าท่าน้ำนะบ่แม่นเจ้า
บอกเฮ้ย <laughs> เอานี่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่
นี่ล่ะค่ะไว้สำหรับหม่องลอยกระทง น้ำก็เป็นแต่ เย็นดีดีพี่น้องมึงนะแม่